เอาละครับเรามากับข่าวแรกของเราในวันนี้นะครับสคสพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับพสกนิกรต้อนรับศักราชใหม่นะครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่า ประชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดนี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ทุกท่านทุกคนให้มีความสุขความเจริญซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาในวันปีใหม่นี้ขอประชาชนชาวไทยตั้งใจให้เที่ยงตรงแน่วแน่ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดให้คิดให้ดีให้รอบคอบและรอบด้าน เพื่อให้การกระทำนั้นบังเกิดผลเป็นความสุขความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนแก่ตนเองและประเทศชาติ ขออานุภาพพระคุณศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองรักษาทุกท่านให้มีความสุขสวัสดีพร้อมด้วยพรอันเป็นมงคลทุกประการสวัสดีปีใหม่
พร้อมพระราชทานสคสเป็นรูปกราฟิกนะครับจากพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกในเหตุการณ์ขณะที่เรือกำลังแล่นไปสุวรรณภูมิล่มพระมหาชนกนะครับต้องอดทนว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนและนางมณีเมขลาก็ได้มาอำนวยพรให้ซึ่งกลางภาพสคสนะครับก็มีพรพระราชทานว่าขอจงมีความเพียรที่บริสุทธิ์ปัญญาที่เฉียบแหลมกำลังกายที่สมบูรณ์โดยด้านล่างของภาพนะครับก็มีข้อความว่าขอจงมีความสุขความเจริญ Happy New Year และก็ชื่อพระราชชื่อพระราชนิพนธ์นะครับพระมหาชนกที่มีชื่อว่า The Story of มหาชนกครับ ด้านซ้ายบนนะครับของสคสก็มีตราพระมหาพิชัยมงกุฎและพระอบทองประดับครับที่มีตัวอักษรสีเหลืองพร้อมข้อความว่าสคสสองห้าห้าแปดและตัวอักษรสีขาวนะครับข้อความว่าสวัสดีปีใหม่ด้านล่างนะครับก็มีแถบสีเขียวเข้มมุมซ้ายก็มีข้อความว่ากสเก้าปรุงซึ่งกสเก้านี้นะครับก็เป็นรหัสที่ทรงใช้ติดต่อทางวิทยุสื่อสารครับส่วน สามศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ทคนะครับสองห้าห้าเจ็ดก็เป็นเลขรหัสที่มีความหมายว่าเขียนขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีครับโดยมุมขวาก็มีข้อความว่ามหาวิทยาลัยปูทะเล มิถิลานะครับสองห้าห้าเจ็ดส่วนกรอบของสคสก็เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านบนด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายด้านละสองแถวครับส่วนด้านล่างก็เรียงกันสามแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้มครับ
สคสพระราชทานนะครับของในหลวงฉบับแรกค้นพบเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดครับซึ่งพระราชทานแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากนั้นก็พบหลักฐานสคสพระราชทานอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าและจากปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับยังไม่พบสคสพระราชทานฉบับอื่นอีกแม้จะเชื่อได้ว่ามีพระราชทานทุกปี จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับได้พบสคสพระราชทานถึงเจ้าหน้าที่และสมาชิกผู้เกี่ยวข้องครับ นับจากนั้นนะครับพระองค์พระราชทานสคสต่อเนื่องทุกปีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทรงได้งดพระราชทานนะครับเนื่องจากในปีนั้นเองเกิดภัยธรรมชาติครั้งร้ายแรงจากการแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามินะครับเมื่อปลายปลายเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดและในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นปีแรกนะครับที่พระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ประกอบคำอวยพรครับ
และสำหรับสคสฉบับแรกของประเทศไทยนะครับเกิดขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้า สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ครับก็มีการเขียนอวยพรลงแผ่นการ์ดด้วยลายพระหัตถ์ทรงโปรดเกล้าให้ทำขึ้นนะครับสำหรับพระราชทานคณะทูตานุทูตข้าราชบริพารและก็มิตรสหายชาวต่างประเทศครับ โดยการส่งสคสนะครับก็นับได้ว่าเป็นธรรมเนียมตะวันตกดังนั้นการส่งสคสของรัชกาลที่สี่จึงมีในสื่อได้ว่าให้ตะวันตกเนี่ยเห็นว่าเมืองสยามของเราไม่ได้ป่าเถื่อนที่ฝรั่งเนี่ยจะใช้เป็นข้ออ้างในการหาในการมาครอบครองเราได้ครับ เพราะว่าเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมและก็อารยธรรมนะครับที่ต้องส่งการ์ดกันทุกวันปีใหม่แล้วถ้ามองทะลุผ่านลายพระหัตถ์จะเห็นวิสัยทัศน์นะครับที่กว้างไกลของพระองค์ท่านที่ทำให้ประเทศไทยของเราไม่ตกเป็นอาณานิคมของชาติใดครับ
ครับ คือต้องขอขอโทษด้วยนะครับมีอยู่อยู่จุดหนึ่งเนี่ยผมขออ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ยทรงได้งดพระราชทานนะครับเนื่องจากถ้าเราจำกันได้ในปีนั้นในปลายปีเนี่ย
ครับ ครับ
เกิดสึนามิขึ้น
แล้วก็แผ่นดินไหวด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้
ถูกต้องครับผม
นะครับผม
ครับ